ช้ Lay and Go เนี่ยจะไม่ต้องอาศัยไม้แบบเลย เพราะหล่อด้วยคอนกรีตการฉาบปูนก็เลยจะต้องอาศัยกรงไก่ เพราะเนื้อคอนกรีตกับเนื้ออิฐมันคนละเนื้อกัน มันจะเกิดการยืดหดนะครับไม่เท่ากัน ก็จากที่ได้กล่าวไปแล้วในเรื่องของเสาเอ็นและคานทับหลังในระบบของผนัง Lay and Go Wall ของเราและผนังโดยทั่วไป จะพบได้ว่าถ้าต้องมีเสาเอ็นทับหลังจะมีไม้แบบ เห็นได้ว่าถ้าเราใช้ Lay and Go เนี่ยจะไม่ต้องอาศัยไม้แบบเลย ไม้แบบก็คือแบบหล่อที่ต้องเอามาแปะอยู่ตรงข้างเนี้ยเห็นไหมถ้ามีเสาเอ็นก็ต้องมาหล่อมาแปะเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเทพอแปะเข้าด้วยกันปึ้งเนี่ยไอตัวเนื้อวัสดุเนี่ยมันจะคนละเนื้อละเนื้อที่เป็นเสาเอ็นเนี่ยจะเป็นเนื้อคอนกรีตเพราะหล่อด้วยคอนกรีตการฉาบปูนก็เลยจะต้องอาศัยกรงไก่ เพราะเนื้อคอนกรีตกับเนื้ออิฐมันคนละเนื้อกัน มันจะเกิดการยืดหดนะครับไม่เท่ากันนะครับ ตรงเนี้ยถ้ามีเอ็นทับหลังเนี่ยการแตกร้าวของเนื้อไม้ของเนื้ออิฐเนื้อคอนกรีตและก็ตัวเนื้ออิฐเอง ตรงนี้จะมีสามเนื้อมันจะเกิดการแตกร้าวเนื่องจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปไอ้ปริมาณเนื้อความแข็งแรงของเนื้อวัสดุก็จะแตกต่างกันพอแตกต่างกันก็เกิดการแตกร้าวการยืดหดก็เรียกว่าการยืดหดนะครับไม่เท่ากันพอไม่เท่ากันมันก็จะเกิดรอยแตกร้าวอันนี้คือสาระสำคัญของการแตกร้าวที่เกิดจากวัสดุคนละเนื้อทั่วไปเขาแก้ยังไงเขาก็จะใส่ตะแกรงกรงไก่เข้าไปแปะนะครับแปะตรงไหนผมมุดกรณีที่มีเสาเอ็นเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้กรงไก่นะกรงไก่ก็จะแปะปิดให้เห็นถึงเนื้อวัสดุที่แตกต่างนั้นกรงไก่ก็จะเป็นตัวช่วยยึดประสานระหว่างเนื้ออิฐกับเนื้อคอนกรีตอันนี้คือที่โดยทั่วไปเขาทำกันแต่พอเรามาเป็น Lay and Go เราจะเห็นได้ว่าเนื้อของวัสดุเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันหมดเป็นเนื้อเดียวกันหมดเช่นตัวนี้เป็น ซี แอล ซี เป็น Cellular Lightweight Concrete ตรงนี้ก็เป็น Cellular Lightweight Concrete ก็เนื้อสองข้างเนี่ยเห็นไหมว่ามันเหมือนกันมันไม่จำเป็นต้องอาศัยตะแกรงกรงไก่เราสามารถที่จะจับเสียมนี่คือจับเสียมแล้วก็ฉาบได้เลยเพราะว่าเนื้อมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดละอันนี้คือสาระสำคัญที่เอามาใช้ในงานระบบผนังก่ออิฐฉาบปูนนะครับ